ยลุกขึ้นเถิดวัฏสงสารยาวนานมากนักทางข้างหน้ายังไกลมากที่เราเดินมาไม่ได้เสี้ยวเธออย่าอ่อนแอลุกขึ้นเถิดจงกระทำความเพียร กิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดูนั่น ใช้คำว่าเอ็นดูด้วยนะ ยังภิกขเวสัทธาราสาวกานังหิเตสินาอนุกัมปิเกนะอนุกัมปังอุปทายะกตังโบตังมยา ภาษาบาลีถ้าพูดแปลให้สละสลวยจะไพเราะงดงามมากเป็นคำชี้ชวนเป็นคำวิงวอน ภิกษุทั้งหลายลูกเอ๋ยกิจอันใดอันพระศาสดาผู้เอ็นดู หวังประโยชน์หวังเกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลาย ที่ศาสดาทั้งหลายได้กระทำกับลูกศิษย์ลูกหา แม้เราเองก็ทำเช่นเดียวด้วยความเอ็นดูด้วยความปราณีเราก็ทำไว้สมบูรณ์แล้วเพื่อเธอทั้งหลาย เอตานิภิกขเวอรัญญานิสุญญคารานิชายถะ มาปมาทัฏฐะมาปัจฉาวิปติสาลโนอนุวัฏฐะ ภิกษุทั้งหลายนู่นโคนไม้นู่นป่าไม้นู่นเรือนว่างเธอจงไปทำความเพียรเผากิเลสเถิด เธอจักมิได้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังอายังโวอัมหากังอนุสาสนี นี้แลเป็นพระวาจาเป็นถ้อยคำพร่ำสอนวิงวอนชักชวนของเราที่มีต่อเธอทั้งหลาย ถ้าแปลเป็นภาษาลาวบ้านเราภาษาไทยเราไพเราะไพเราะเป็นคำชักชวนเป็นคำวิงวอนปลอบประเล้าประโลมใจยามอ่อนแอยามพ่ายแพ้ บางครั้งท่านก็ปลุกใจ ปลุกให้กล้ายอมเป็นยอมตาย ทำยังไงท่านก็เล่าเรื่องของท่านนั่งอยู่พญามารมาชี้หน้าไล่นี้ เห็นไหมพระพุทธรูปของเรา ปางหนึ่งเขาเรียกว่าปางสะดุ้งมารมารวิชัยมือหนึ่งวางไว้ในตัก มือหนึ่งวางไว้ในหัวเข่า เราจะเห็น ในกรุงเทพองค์ใหญ่ๆที่วัด ไตรมิตรที่ทำด้วยทองคำนะ6 ตัน 6,000 กว่ากิโล เปมือก็วางไว้อย่างนี้ นั่นเรียกว่าปางสะดุ้งมารหรือว่าปางมารวิชัยปางชนะมาร เมื่อพระพุทธเจ้าได้ หญ้ามาปูหญ้ากุสะ8 กำปู แล้วก็ตั้งใจว่า ประโยชน์อันใดอันบุคคลจะพึงรู้ถึงได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ เนื้อหนังเอ็นกระดูกของเราเนี่ย จักเหลืออยู่เลือดและเนื้อสรีระเหือดแห้งไปถ้าหากเรายังไม่บรรลุธรรมอันความภาคเพียรพยายามของบุรุษพึงเข้าถึงได้ เราจะไม่ยอมเลิกไม่ยอมละให้มันตายอยู่ตรงนี้สังคาเมเมมตังเสยโยยะยังเจชีเวปรชิโต ตายเสียในขณะที่ต่อสู้กับกิเลสตัณหา ดีกว่าเป็นอยู่อย่างพ่ายแพ้ เรียกว่า ไม่ดีให้มันตายไปเลยถ้าไม่ตายให้มันดี เมื่อพญามารมาไล่หนีหนีนะท่านมานั่งทำไมที่นี่ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของเราเกิดมาจากบารมีของเรา พญามารขี่ช้างคาลิเมขระบริวารขุนทัพเป็นแสนแสนล้านล้านเนรมิตแขนเป็นพันๆอาวุธครบมือ เอามือตบลงไปในแผ่นดิน แผ่นดินหวาดหวั่นไหวเขาสิเนรุราชสั่นสะเทือนด้วยแรงอำนาจแห่งมาร พวกเทวดาหนีไปอยู่ขอบจักรวาลหมดกลัว แต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่นั้น ท่านก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะหนี ไม่ใช่ของเราซะแล้วตั้งใจจะลุก นึกถึงการอธิษฐานการตั้งใจที่จะมาตั้งแต่บ้านนั่นแหละ พอตั้งใจจะลุกขึ้น กำลังจะโย่ลุกอย่างเงี้ย นึกขึ้นมาได้ก็มือตบหัวเข่าเลยสั่งคาเมเมมาตังเสยโยยยังเจชีเวปรชิโตตายเสียในขณะที่ต่อสู้เนี่ยจะลุกไปไหนดีกว่าอยู่อย่างเป็นผู้พ่ายแพ้ ชัยชนะก็เกิดขึ้น พญามารก็เลยพ่ายแพ้พวกเทวดาทั้งหลายก็ชโยโห่ร้องที่เราได้ยินชโยปีพุทธสาสิริมาโตอายังมลาชาจัมปาปิมาโตปลาชโยอุงโคเสยุงโพทิมันเดปะโมทิตาชัยยตถานามคณาหสวดชโยปิอายัง ที่ว่าบัดนี้ตถาเทวคณามพรหมคณาม อินทคณามนาคคณามสปันนคณาม ในขณะนั้นยามนั้นหมู่คณะของเทพเทวดาอินทร์พระอินทร์เทวดาพระพรหมหมู่นาคหมู่ครุฑ ทั้งหลาย ก็ชื่นชมยินดีปะโมทิตวาเกิดความชื่นชมยินดีแซ่ซ้องสาธุการในชัยชนะ มาละ ชะปาปิมะโตปราชโยบัดนี้พญามารผู้เป็นบาป ได้พ่ายแพ้ต่อพระมเหสีเจ้าผู้แสวงหาคุณอันประเสริฐแล้วเสียงเกิกก้องดังไปในสุริยะจักรวาล ที่เล่าให้ฟังนี่ให้เราได้คิดแม้พวกเราก็เหมือนกันตั้งใจมาตั้งแต่บ้าน ตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมเต็มที่ก่อนที่จะมาพญามารก็ห้ามว่าอย่าไปเด้ว่าซั่น มันอึดมันอยากอยู่ยากกินยากกันดารแท้ๆว่าซั่น บางคนรู้กิตติศัพท์มาก่อนเพิ่นพาตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองกินข้าวเทื่อเดียวเท่าเจ้าจะเป็นโรคอัมพาตตายเจ้าจะเป็นโรคกระเพาะตาย พญามารมันมาขู่ไว้แต่เก่งกว่านั้น ตายให้มันตายโลดเขาเจ้ายังบ่ตายกูยังบ่เห็นตายว่าซั่นก็เลยมา ตายหน้าพุ่นเขาสิย่องว่าตีว่าซั่นตกกระเทินว่าได้ลงเฮือนแล้วบ่ถอยหลังให้เขาหุมแหนงทอตายหน้าพุ่นเขาสิย่องเจ้าว่าหารแม่ใหญ่เอ้ยว่าซั่นย่องเจ้าของมาแต่บ้านพุ่นผู้ลางคนว่า เจอได้ ตกกระเทินว่าได้กวนน้องน้ำกะกวนสาให้มันคุ้นขั้นหักกวนคุงคุณแล้วซิ่วกุ้งหากสิง้อม